คุณผู้ชมครับเปิดผังก่อนก็ได้ทีมงานผัง พี่ปรีชากับภรรยาทั้ง 3เมื่อวานเนี่ยเรื่องนี้มันบีบหัวใจตรงที่ว่าพี่ปรีชาเนี่ยโดนภรรยาคนที่2ก็คือน้องราตรีกระซวกค่อมและเอามีดแทงเนี่ยนะฮะโดยเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นลองเปิดผังพี่ปรีชาให้ดูสักนิดหนึ่งคือต้องบอกว่าวันนี้หลังจากราตรีเนี่ย
ค่ะ
ฆ่าผัวตัวเองเสร็จสับเรียบร้อยแล้วเนี่ยปรากฏว่าวันนี้ผู้หญิงเบอร์ต่างๆเขาก็บอกว่าเขาอยากขอชี้แจงหน่อยเพราะบางทีข่าวคราวมันออกไปเนี่ยมันทำให้บางทีคนจะมองเขาเนี่ยเสียหาย
ค่ะ
คืออย่างนี้คุณผู้ชมฮะเมื่อวานนี้จำได้ใช่ไหมพี่ปรีชาโดนแทงตายด้วยฝีมือราตรีแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเมียคนที่หนึ่งก็คือคุณสมจิตคุณสมจิตเนี่ยบอกว่าเขายอมเลิกกับพี่ปรีชาแล้วก็ยกปรีชาให้กับราตรีแล้วบังเอิญเมื่อวานเนี่ยอันนี้ก็ด้วยความเคารพข่าวเนี่ยจากปากคำของพยานต่างๆบอกว่าพี่ปรีชามาอยู่กับพี่อภิชยา
อืม
แล้วเข้าใจว่าราตรีหึงหวงราตรีมาถึงเนี่ยก็เลยเหมือนกับโกรธเคืองก็เลยฆ่าพี่ปรีชาตัดภาพมาดูเอาราตรีวันนี้ก่อนนะฮะทีละเปราะแล้ววันนี้เขาคุมตัวราตรีจะไปฝากขังโดยสภ.เขาพนมจังหวัดกระบี่ นักข่าวของเราก็เอาไมค์ถามราตรีว่าสุดท้ายปมมันคืออะไรหึงหวงอย่างนั้นหรือเปล่า ล่าสุด ราตรีเนี่ย ดูจริงก็ไม่น่าดุนะ ดูจริงๆดูเหมือนกับเป็นผู้หญิงใจดี
อืม
แต่เมื่อวานนี้พยานคือเมียหนึ่งพี่สมจิตบอกกับเราว่าน่าจะค่อมแล้วแทงเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นี่ไหนลองฟังเสียงเขาหน่อยสิ
พี่มีอะไรจะพูดไหมเหมือนทางนั้นผมก็ให้ข่าวแล้วครับพี่อยากฝากอะไรถึงอภิชยาไหมพี่ อยากพูดอะไรถึงพี่อภิชยาไหมครับพี่ครับ พี่ราตรีพูดได้นะที่ผ่านมาทางสามีเราเป็นยังไงบ้างพี่ เราเคยรู้เรื่องมาก่อนนะพี่ที่เขาไปอยู่บ้านพี่อภิชยาครับ อยากพูดอะไรถึงสามีไหมพี่ อยากฝากอะไรถึงลูกถึงอะไรเราไหมครับพี่ครับ พี่ราตรีอยากพูดถึงลูกสาวลูกชายไหมครับ อยากพูดถึงพี่อภิชยาไหม
ไม่ค่ะ
เราเคยรู้เรื่องนี้มาก่อนเลยพี่ว่าเขาไปที่นู่น เราเพิ่งไปเห็นวันแรกเลยใช่ไหมครับ ตกใจไหมพี่ที่ว่าสามีไปอยู่บ้านเขาอะครับพี่ครับ อยากบอกอะไรถึงแกไหมพี่ครับ อยากบอกอะไรถึงแกไหมพี่
คุณผู้ชมครับแล้วเรื่องนี้นะตอนแรกเป้ามันกลายเป็นเรื่องหึงหวงไหนเปิดภาพตอนเจอร่างพี่ปรีชาหน่อยสิเพราะพี่ปรีชาเนี่ยตอนที่แกโดนฆ่าเนี่ยตอนนั้นอย่าลืมนะฮะว่า คุณอภิชยาเนี่ยซึ่งก็คือคนที่รู้จักกับคุณปรีชาเนี่ยอยู่ในที่เกิดเหตุด้วยแล้วเขาบอกเขาเข้าไปต่อสู้เพราะกลายว่าคุณอภิชยาเนี่ยใช่ไหมที่กระโดดถีบป่ะ
อืม ใช่ถูกต้องค่ะ
ที่กระโดดถีบเยลาตีเนี่ยแหละฮะหลังจากไปค่อมพี่ปรีชาแล้วเอามีดแทงอีก3 ครั้ง คุณผู้ชมครับวันนี้มันมีมุมใหม่นะฮะ ทีมงานเปิดทะเบียนสมรสให้ดูหน่อยจำราตรีไว้ก่อนนะราตรีน่าจะเป็นเมียเดียวที่ได้ทะเบียนสมรสปรากฏว่าครอบครัวคุณราตรีส่งทะเบียนสมรสให้เราดูแล้วก็บอกว่าราตรีถูกต้องตามกฎหมาย ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
คุณผู้ชมครับคนผู้ชมอาจจะสงสัยบอกแล้วเปิดทะเบียนสมรสให้ดูเพื่ออะไรกลับไปที่ผังเมื่อกี้นี้3หญิง เราไปเจอคำตอบว่า พี่ปรีชารวยมาก
อืม
มีที่เห็นบอกว่าเป็นที่ที่ค่อนข้างแพงนะฮะภาคใต้ก็เป็นพวกสวนปาล์มสวนน้ำมันอะไรพวกนี้นะฮะ
ค่ะ
เป็นร้อยร้อยไร่นะฮะ แล้วถ้าเปิดภาพราตรีเมื่อกี้ที่น้องนัตตี้พยายามถามบอกพี่หึงเขาเหรอไม่ตอบค่ะไม่ตอบค่ะตำรวจบอกไม่น่าจะใช่แล้วปมเป็นไปได้ไหมว่าราตรี อยากจะได้สมบัติหรือไม่ นับ10 ล้านจากพี่ปรีชากลับมาตรงนี้คนที่ให้ข้อมูลน่าสนใจเลยวันนี้คือคุณอภิชยา
อืม
คุณอภิชยาบอกขอความเป็นธรรมหน่อยเพราะเมื่อวานนี้มีการไปบอกว่าบางที่บอกเป็นเมียหนึ่งเมียสองเมียสาม
อืม
อย่าเรียกว่าเมียสามเพราะพี่ปรีชาเขาเลิกกับแต่ละคนแล้วเขาถึงมาคบถูกไหมฮะดังนั้นเนี่ยเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นประเด็นที่บอกว่าคุณอภิชยาเป็นเมียคนที่สามไม่ใช่
ค่ะ อืม
ใช้คำว่าอะไร
คือเขาบอกว่าต้องใช้คำว่าเป็นอดีตภรรยา เพราะอย่างที่บอกเมื่อวานนี้ที่เธออธิบายว่าหลังจากที่เลิกกับคุณสมจิตเมียหนึ่งไปแล้วเนี่ยพี่ปรีชาก็มาคบกับเธอ แต่ระหว่างที่คบกับเธอ ปรากฏว่ามีราตรีขึ้นมาแล้วเหมือนราตรีเนี่ย
แอบไปจดทะเบียน
ก็ไปแอบไปจดทะเบียนกับพี่ปรีชาระหว่างนั้นก็คือวันที่ 15 พฤศจิกายนปี 66
ทีมงานขึ้นทะเบียนสมรสค้างเอาไว้หน่อยฮะตอนที่เราคุยกับคุณอภิชยาเพราะคุณผู้ชมฮะอภิชยาให้ข้อมูลน่าสนใจนะ
ค่ะ อืม
คือพี่ปรีชาเนี่ยมาคบกับเธอแล้วแต่ปรากฏราตรีแอบมาซ้อนหรือไม่
อืม
แล้วดึงปรีชาจดทะเบียนเลย
อืม
พอดึงปรีชาจดทะเบียนตามข้อกฎหมายมรดกปรีชาต้องเป็นของใครฮะ
ก็ต้องเป็นของภรรยาตามกฎหมาย
ก็ของภรรยากับลูกเมื่อภรรยาฆ่าผัวมรดกปรีชาทั้งหมดต้องอยู่กับลูกราตรี
อืม
คุณอภิชยาแกเป็นนักกฎหมายนะฮะแกก็บอกพี่สงสัยตรงนี้มากกว่า
อืม
และที่สำคัญก็คือเหตุการณ์ทั้งหมดตอนที่อยู่ในที่เกิดเหตุเนี่ยปรีชาไม่ได้นั่งจูจีกับพี่นะ
อืม
อยู่กันเป็น10 คนเรากำลังนั่งกินข้าว ส่วนเรื่องมรดกคนตายมีมรดกเป็นร้อยไร่ เป็นไปได้ไหมการฆาตกรรมครั้งนี้บุตรของทางด้านราตรีใช่ไหมย่อมได้มรดกตรงนี้
อืม
และบุตรของสมจิตเมียหนึ่ง ก็ย่อมได้มรดกด้วย ล่าสุดเห็นบอกว่าเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นเนี่ยนะ คือ เรื่องของการตั้งศพทำไมนะครับเมย์ อ๋อเขาเอาศพพี่ปรีชามาตั้งที่บ้านเขา
คือ ใช่มาตั้งที่บ้านเขาค่ะแล้วเขาจริงๆเขาอยากจะอธิบายบอกว่าคือจริงๆเขาเลิกกับพี่ปรีชาไปแล้วตั้งแต่เขามีการจดทะเบียนกับทางด้านคุณลาตรีผู้ก่อเหตุพี่ปรีชาเพราะว่าเขามองว่าเขาเนี่ย
ครับ
ทำงานเป็นนักกฎหมายด้วยการที่จะมาเป็นคบกันลับๆแบบนี้ไม่เหมาะสมเขาก็เลยหนีพี่ปรีชาไปอยู่จังหวัดภูเก็ตแล้วที่เขากลับมาก่อน
ไม่เหมาะ
2-3 วันเนี่ยเพื่อจะมาคุยกับพี่ปรีชาเรื่องของการสร้างบ้านใหม่ของคุณอภิชยาเพราะคุณอภิชยาเนี่ยเห็นว่าพี่ปรีชาแกเชี่ยวชาญเรื่องนี้ก็ไม่ได้มีการคบหากันแต่อย่างใด
เพราะฉะนั้นก็ต้องบอกว่าเป็นอดีตคนรัก
ใช่ต้องเป็นอดีต
เป็นอดีตคนรัก
ใช่ค่ะ
แล้วก็ทิ้งข้อกฎหมายให้ทราบว่าราตรีมีลูก
ใช่
มรดกจะไปอยู่ที่ใครตอนนี้
ค่ะ
เมื่อพี่ปรีชาตายแล้ว
แต่มีประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจค่ะปอเขาบอกว่าจริงๆก่อนหน้าที่คุณปรีชาจะเสียชีวิตเนี่ยได้มีการฝากฝังคุณอภิชยาเกี่ยวกับการจะยกที่ดินบางส่วนให้คุณอภิชยาแล้วก็เงินอีก1 ล้านบาทด้วยเพื่อให้คุณอภิชยาไปดูแลแม่เขาที่ป่วยติดเตียงในจังหวัดสุราษฎร์ธานี
อ๋อเหรอ
เหมือนมีการพูดคุยกันก่อนหน้านั้นแสดงว่าคุณปรีชาอาจจะเป็นห่วงอะไรหรือเปล่าถ้าเป็นอะไรไปอะไรทำนองนี้
กำลังคงคิดว่าสักวันหนึ่งอาจจะเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตหรือเปล่าเลยรีบปรึกษาเรื่องเกี่ยวกับทรัพย์สิน
อืม ค่ะ ค่ะ
แล้วมันน่าสนใจนะฮะคือคุณผู้ชมฮะในข้อกฎหมายสมมุติว่าเมียจดทะเบียนสมรสแล้วไปอ้างในชั้นศาลว่าฉันโกรธไงฉันบันดาลโทสะว่าผัวฉันอยู่กับหญิงอื่นฉันเลยฆ่าโทษมันจะเบาลงนะ
ค่ะ อืม
โดยหลักแต่คุณอภิยาบอกฉันไม่ใช่เมียเขานะ
อืม
เธออย่ามาอ้างแบบนี้ข้อกฎหมายเพื่อจะหวังอะไรหรือเปล่าฟังอภิชยาชี้แจงเรื่องนี้หน่อยฮะ
อืม ค่ะ
ข่าวหนุ่ม3เมีย
อืม
ตรงเนี้ย ไม่เป็นความจริงถ้ากรณีที่คุณพูดว่าหนุ่ม3เมียทั้งที่เป็นอดีตแบบนี้มาต้องเป็น20 30ถูกไหมคะ
อืม คือเขาคบกันทีละคน
คือถ้าเขาพูดแบบนี้มันก็จะเยอะมากแต่เราต้องเอาที่มันเป็นปัจจุบันอะไรยังไงต้องไล่ไทม์ไลน์กันใหม่อะค่ะเพราะว่าพี่ได้รับความเสียหายผู้ตายเองเขาก็ได้รับความเสียหายถึงเขาจะตายไปแล้วแต่ชื่อเขายังอยู่แล้วบอกว่านั่งจูจี
อืม
จูจีคุณไปเอาข้อมูลตรงไหนมาคะว่าจูจีมีประจักษ์พยานเป็น10ค่ะ นั่งกันเนี่ย นั่งกินข้าวกันเนี่ยภาษาบ้านก็กินข้าวภาษาราชการหน่อยเพราะหน่อยก็ทานข้าว นั่งกันเป็น10แล้วก็ พี่กับปรีชาเขากับปรีชาเนี่ยก็นั่งห่างกัน
อืมอืม
แล้วเขาก็เดินมาแล้วนั่งจูจีตรงไหนแล้วก็นั่งคุยกันสัพเพเหระ ตอนนี้เท่ากับว่า ปรีชาเนี่ยมีบุตรที่ชอบด้วยกฎหมาย3คนถูกไหมคะ
อืม
คือน้องตองน้องตูนน้องพี
อืม
ซึ่งเป็นบุตรที่ จดสมรสกับคุณลาตรี
อืม
ส่วนน้องตูนน้องตองก็คือบุตรที่จดทะเบียนกับคุณสมจิต
อืม
ต่อเขามีการหย่ากันแล้วก็จริง แต่บุตรเนี่ยเขาชอบด้วยกฎหมายแล้วเขามีสิทธิ์ที่จะเรียกค่าสินไหมตรงนั้น ไม่ได้กลัวค่ะมันไม่ได้มีผลเรื่องประกันตัวหรือไม่ประกันตัวเนื่องจากเป็นดุลพินิจของศาล
ทั้งหมดนี้เดี๋ยวก็น่าคิดเหมือนกันเพราะว่าสุดท้ายมรดกถ้าตอนนี้คุณปรีชาตายลูกของมือมีดก็ต้องได้ด้วย
ค่ะ
แล้ว มันก็น่าคิดว่ามันควรจะได้ไหมก็ในเมื่อ มือมีดฆ่าแต่มรดกนับ40 ล้านจะต้องตกมาเป็นของลูกเขา เอาเดี๋ยวรอดูต่อจบเรื่องนี้ฮะ